เราไปเล่กันต่อ
ทีนี้ไปในนี้ไปกระบี่วะ
ครับ
นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านก็ไปเปิดงานเยี่ยมชมกิจกรรม Krabi Food Fest ค่ะนี่ชื่องานน่าสนใจพี่เบาเกลียงกินเปลี่ยนโลกปีที่ซ่องค่ะกินเป็นหญ้ากินย่างรูทีมาภายใต้แนวคิด Green Event ใส่ใจสิ่งแวดล้อมกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะคาดว่างานนี้จะมีตั้งสะพัดว่าสามล้านบาทเลยค่ะ โดยนายพุทธิพงศ์สิริมาศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านก็เป็นประธานเยี่ยมชมงาน Krabi Food Fest ค่ะกินเปลี่ยนโลกครั้งที่ซ่องกินเป็นหญ้ากินย่างรูทีมาภายใต้แนวคิด Green Event ค่ะใส่ใจสิ่งแวดล้อมก็มีนายอุทิศลิมสกุลค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่นางสาววิชุพันธ์ภูก้าวลวนซี่สัญญาค่ะนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับโดยภายในงานก็มีหัวหน้าส่วนราชการค่ะมีทางภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณหาดอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับงานกระบี่ฟู้ดเทสนะครับกินเปลี่ยนโลกเนี่ยเน้นกินอาหารทิ้นนะครับนะกินเพื่อสุขภาพกินรูที่มากินเป็นหญ้ากินตามฤดูกาลโดยมีเชฟประจำร้านโรงแรมรีสอร์ทมาปรุงรสให้รับประทานกันแบบสดๆร้อนๆนะครับและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์โดยเปิดพื้นที่หาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เป็นสถานที่จัดงานจัดขึ้นสิบสาม
อืม
อ่า สิบเอ็ดถึงสิบสามมีนาคมนะเม็ดแล้วครับน้องงอม
อืม
นะครับก็บรรยากาศโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยข่าวเสียงเพลงนะมีวง local band มิสเตอร์โกโก้จัมโบ้นะครับจัมโบ้เนี่ยนักแซกโซโฟนแล้วก็นักแต่งเพลงเยอรมันเนี่ยที่รู้จักกันทั่วโลกเนี่ยมากันเหรอน้องยอม
ค่ะ อืม
แล้วก็ปีนี้คาดว่าสามารถจะสร้างเงินหมุนเวียนได้กว่าสามล้านบาทนะครับในเดือนมีนาคมเมษาก็ชวนเที่ยวสิบเกาะสวยของกระบี่โดยแคมเปญผู้หญิงติดเกาะ
พี่บอกเรียกไปไม่ได้แล้วค่ะนั่น
นะ <laughs> ครับไม่อยากไปเลยไปเลยติดเกาะนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ผู้สนใจก็สมัครกิจกรรมได้ที่การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับนะ
ค่ะ
โอ้ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวในยุคโควิดพันนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อให้พี่น้องได้กลับมาเศรษฐกิจได้กลับมานะครับ